ท่านโอภาโสได้เล่าถึงช่วงเวลาที่ดำรงอยู่ในความว่างขั้นแรกนานเกือบ15 ปี โดยเปิดเผยว่าท่านมิได้เจริญสติสัมปชัญญะอย่างเอาจริงเอาจัง อย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเวลาดังกล่าวเสียทีเดียว หากแต่มีการปฏิบัติเป็นพักๆ และเพิ่งจะเริ่มต้นเจริญสัมปชัญญะอย่างจริงจังเมื่อก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 ของการอยู่กับความว่างนั้น ทว่าเมื่อท่านได้เจริญสัมปชัญญะอย่างเอาจริงเอาจังได้เพียง 6-7 วัน ก็พลันบังเกิดผลบางอย่างขึ้น แต่ในขณะนั้นท่านก็ยังมิอาจหยั่งรู้ได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร หรือมีความหมายอันใดแฝงอยู่ กระทั่งกาลเวลาล่วงเลยไปอีก3 ปี ท่านจึงได้กลับมาเจริญสัมปชัญญะอย่างเอาจริงเอาจังอีกครั้ง คราวนี้ท่านใช้เวลานานถึง1 เดือนกับ10 วัน ก็ปรากฏว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอีก เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ยังคงไม่อาจเข้าใจความหมายได้เช่นเดิม ท่านจึงหยุดพักไปอีก2 ปี ก่อนจะหวนกลับมาเริ่มต้นเจริญอย่างเอาจริงเอาจังใหม่อีกครั้ง คราวนี้ท่านใช้เวลาปฏิบัติถึง2 เดือนครึ่ง ก็ปรากฏว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ปรากฏการณ์นั้นคงอยู่นานเป็นชั่วโมง หลังจากนั้นท่านได้หยุดการเจริญไปอีก6 เดือน ก่อนจะกลับมาเริ่มต้นเจริญอย่างเอาจริงเอาจังเป็นครั้งสุดท้าย คราวสุดท้ายนี้ท่านใช้เวลาเจริญอยู่ประมาณ5 เดือนครึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ตรงกับปีที่15 ที่ความว่างแรกได้หลุดออกไปต่อหน้าต่อตา มีความว่างที่สองปรากฏขึ้นแทนที่อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านโอภาโสได้เน้นย้ำว่า ในแต่ละครั้งที่ท่านตั้งใจเจริญจนมีภาวะธรรมต่างๆปรากฏขึ้นให้เห็นนั้น ปรากฏการณ์เหล่านั้นล้วนแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง ไม่ซ้ำกันแม้แต่ครั้งเดียว และท่านยังกล่าวทิ้งท้ายว่า หากผู้ปฏิบัติธรรมคนใดเจริญสัมปชัญญะอย่างเอาจริงเอาจังเพื่อมุ่งสู่ความพ้นทุกข์ แม้จิตของผู้นั้นจะเข้าถึงความว่างแล้ว หรือแม้จิตยังมิได้เข้าถึงความว่างที่เกิดขึ้นเองก็ตาม ก็อาจสามารถปฏิบัติก้าวหน้าไปได้เร็วกว่าที่ท่านเคยประสบมามากนัก คือใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นก็อาจประจักษ์ผลแห่งการปฏิบัติได้